สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนนั่งเรือข้ามฟากไปเกาะสมุยกันนะคะ เราก็มาทันเวลาเรือออกฉิวเฉียดพอดีเลยนะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นเรือกันนะคะ แล้วก็ขึ้นมาได้แค่ไม่กี่นาที เรือก็ออกเดินทางนะจากฝั่งเพื่อที่จะไปยังเกาะสมุยนี่นะคะ เรือเริ่มออกเดินทางแล้ว ภาพวิวทิวทัศน์รอบๆ สวยงามมากนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะใช้ในการเดินทางทั้งหมด ก็ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เดินทางจากฝั่งนะไปจนถึงเกาะสมุยนะคะ เห็นไหมคะเป็นยังไงบ้างนี่เลยสภาพรอบๆท่าเรือของเรานะคะอ้อลืมบอกไปเขาสามารถให้เรานำรถขึ้นเรือเพื่อที่จะข้ามฟากไปยังเกาะสมุยได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถนะที่มารอต่อคิวเพื่อที่จะนำขึ้นเรือและข้ามฟากไปนี่เรามาถึงแล้ว อันนี้เราต่อ2แถวเพื่อที่จะไปยังที่พักของเรานี่เด็กโหนท้ายเป็นยังไงบ้างนะคะนี้เราเป็นเด็กท้ายรถนะคะ วันนี้เรามีเด็กท้ายรถมาเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะคะ รอบๆเกาะสมุยนะคะ เราก็จะเห็นผ่านจากรถสองแถวที่พวกเรานั่งกันไปนะคะโอ้อันนี้เราใช้เวลาจากการเดินทางในการนั่งรถสองแถว ตอนแรกคิดว่านั่งแป๊บเดียวที่ไหนได้เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่มาก เราใช้เวลาในการเดินทางนั่งรถสองแถวทั้งหมดเกือบ1ชั่วโมงนะมีรถสองแถวเนี่ยเขาแวะไปส่งคน ที่พักที่รีสอร์ทอื่นด้วย เราก็เลยได้เห็นสภาพบรรยากาศของบริเวณรอบๆใกล้เคียงของรีสอร์ทอื่น มีผับมีบาร์แบบบรรยากาศตื่นตาตื่นใจมาก เป็นแบบอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะคะ อันนี้ก็เป็นในระหว่างทางนะคะ ที่มีก็จะมีนักท่องเที่ยว อันนี้มีวัดด้วยนะคะ ก่อนถึงที่พักของเรานะ มีงานประจำปีที่วัดด้วยนะคะ เขาทำอะไรกันเนี่ยก่อเจดีย์ทรายนะคะขนทรายเข้าวัดกัน วัดนี้ก็จะอยู่ติดทะเลเลยนะคะ นี่นะคะ ถัดจากวัดมาไม่นาน เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่พักของเรา Crystal Bay Beach Resort นะคะ เป็นที่พักที่สวยงามมากนี่นะคะ มีน้ำ Welcome Drink นะเป็นน้ำมะม่วงนะคะ อร่อยมาก นี่ก็จะเป็นนะคะสภาพของที่พักของเรานะคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ห้องของเราแบบดีมากนะคะ อยู่ตรงติดชายหาดเลยนะคะ เปิดประตูมานี่แบบ sea view เลยนะคะ พอดีตอนที่เราไปถึงเนี่ยก็มืดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสภาพรอบๆถ่ายมาให้ดูนะคะ ของที่พักตอนกลางคืนนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เลยทะเลในยามค่ำคืน และนี่ก็คือนะคะ ภายในห้องพักของเรานะคะ ก็เป็นห้องที่แบบดีมากสะอาดมากห้องน้ำกว้างมากนะคะ อันนี้ก็ คู่ roommate ค่ะ roommate นะคะนางก็จะพาชมนะคะสภาพภายในห้องนะคะก็จะมีแยกนะคะแน่นอนโซนเปียกนะคะก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะคะมี shower นะคะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับแขกนะคะที่อยู่ข้างๆมีตู้เย็นด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวพับไว้อย่างสวยงามมาก อันนี้เป็น shower ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะมีทั้งน้ำอุ่นและก็น้ำเย็นให้เราเลือกได้ทั้งสองฝั่งนะคะอันนี้ก็จะ เป็นทะเลในยามค่ำคืนอีกแล้วนะคะอันนี้ close up ให้เห็นใกล้ๆชายหาดเลยนะคะสวยมากนะคะคือวันนั้นที่เราไปก็ท้องฟ้าก็สว่างมากพระจันทร์เป็นใจมากนะท้องฟ้ากระจ่างสว่างมากอันนี้ก็จะเป็นบาร์เล็กๆนะคะที่อยู่ตรงหน้าห้องพักของเราเลยแต่ว่าเสียดายนิดนึงเราไปถึงมืดไปบาร์เขาปิดแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมานะคะมีชื่อว่า Sex on the Beach นะคะก็จะมีอาหารนะคะอันนี้เป็นส้มตำอร่อยมากผัดไทยนะคะก็อร่อยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสภาพสระว่ายน้ำนะคะที่จะอยู่ติดๆกับนะคะตรงโต๊ะอาหารของเราเลยเราก็สั่งน้ำมะพร้าวมาดื่มจิบเย็นๆคู่กับเบียร์ไฮนิเก้นนะคะแล้วก็ลงไปแหกว่ายในสระว่ายน้ำด้วยกันนะคะ สระว่ายน้ำนะคะจริงๆแล้วเวลาปิดของเขาคือ 4 ทุ่มนะคะแต่เนื่องจากว่าวันที่เราเนี่ยไปพักนะคะเป็นวันที่แขกค่อนข้างน้อยดังนั้นนะคะเจ้าของเขาก็เลยใจดีมากนะคะให้เราเล่นได้นะคะจนเลยเวลาปิดของสระว่ายน้ำเลยค่ะเราก็เล่นกันอย่างชุ่มฉ่ำสบายใจไปเลยเหมือนทั้งรีสอร์ทเป็นของเรา และนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะที่บริเวณที่พักของเราแสงแรกของวันนะคะสวยงามมากคุ้มค่ากับการตื่นเช้าของเราในวันนี้มากนะคะวันนี้เราตื่นกันแต่เช้าเลยนะคะตั้งแต่ก่อน 6 โมงนะเพื่อมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะและภาพที่ได้ก็สมความตั้งใจของเราจริงๆค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆในยามเช้าเป็นยังไงบ้างคะแสงพระอาทิตย์ส่องกระทบกับ ทะเลนะคะเป็นภาพที่แบบสวยงามมากแล้วก็จะมีชาวต่างชาตินะคะ 2-3 คนนะคะลงมาเล่นน้ำบริเวณชายหาดนะคะก็เต็มที่ค่ะมีทั้ง Two Piece นะคะแล้วก็ One Piece นะคะเพราะว่าบริเวณชายหาด หน้าที่พักของเรานะเป็นชายหาดที่เงียบสงบมากๆนะคะก็ทรายละเอียดมากนะคะมองในภาพเราจะเห็นเลยว่าทรายบริเวณริมชายหาดเนี่ยเป็นทรายที่แบบ ละเอียดมากเห็นแล้วแบบอยากจะลงไปเล่นน้ำกับเขาด้วยจริงๆเลยค่ะแต่ว่าพอดีว่าวันนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องเตรียมเดินทางเพื่อที่จะออกจากเกาะสมุยกันแล้วนะคะ เราก็เลยไม่สามารถไปเล่นน้ำกับเขาได้แต่ไม่เป็นไรนะคะทริปหน้าเราจะกลับมาใหม่อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่สมุยนะคะ อยู่ที่โรงแรม Crystal Bay Resort นะคะ เราจะมาดูนะคะ นี่โดยทั่วๆรอบๆของบริเวณโรงแรมสวยมาก อันนี้ไม่ใช่แล้ว นี่ดูนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยมาก บรรยากาศดีมาก ปกติเราไปพักโรงแรมไหนเราไม่เคยตื่นเช้าเลยนะ เป็นครั้งแรกของการตื่นเช้าของเราวันนี้ เพื่อวิวที่สวยขนาดนี้ และนี่ก็ถึงเวลาเดินทางกลับของพวกเรากันแล้วนะคะทุกคน เรานัดคุณลุงสองแถวไว้นะคุณลุงก็มาตรงเวลามากเราเก็บของออกจากที่พักปุ๊บคุณลุงมารับเราทันทีเลยนะคะนี่เลยคุณลุงแบบเร่ง speed ให้พวกเรามากๆนะคะเพื่อที่จะเราให้ไปถึงท่าเรือได้ทันเวลาเรือออกนะคะซึ่งเราก็ไปขึ้นเรือรอบ 10 โมงทันด้วยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะบรรยากาศ ระหว่างที่เรานั่งสองแถวกลับกันมาเราก็จะผ่านชายทะเลนะคะซึ่งวันที่เราเดินทางมาถึงเรายังไม่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ชัดเจนเนื่องจากว่าตอนที่เรามานะคะมันเป็นเวลาที่ใกล้จะมืดแล้วนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นภาพท่าเรือของเกาะสมุยจากระยะไกลที่เราถ่ายจากรถสองแถวของเรานั่นเองนะคะหลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้วนะคะเวลาฉิวเฉียดอีกตามเคยนะคะขึ้นเรือได้ทันเวลาขึ้นมาแป๊บเดียวเรือก็ออกทันทีนะคะซึ่งเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมานะคะบนเรือนะคะมีอาหารต่างๆขายนะคะเหมือนมีเซเว่นย่อยๆอยู่บนเรือเลยค่ะมีทั้งมาม่าแซนด์วิชขนมปัง breakfast อาหารเช้ากาแฟร้อนกาแฟเย็นมีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรจริงๆค่ะราคานะคะก็จะแพงกว่าบนฝั่งนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่มากจนเกินไปเป็นราคาที่พอรับได้ค่ะเราก็ฝากท้องไว้กับเซเว่นย่อยๆบนเรือนี้เองถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ทริปหน้านะคะสมุยยังไงก็ต้องมาอีกแน่ๆค่ะ